.22 Long Rifle หรือ .22 LR เป็นกระสุนอเนกประสงค์ยอดนิยมที่ได้รับการยอมรับให้ใช้ในหมู่นักกีฬามือใหม่ มันมักถูกใช้ในการฝึกซ้อมยิง การแข่งขันยิงเป้า และเกมการล่าสัตว์ขนาดเล็ก อีกทั้งยังเป็นกระสุนที่มีราคาถูกที่สุดในตลาด กระสุน.22 ถูกใช้กันมาอย่างยาวนาน และยังคงถูกใช้อย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ย้อนกลับไปในปี 1812 ก่อนจะมีการพัฒนากระสุน.22 ชนวนริมขึ้นมา ผู้ผลิตอาวุธปืนชาวสวิส ซามูเอล โจเนส พอลลี ได้ทำการจดสิทธิบัตรปลอกกระสุนปืนแรกสำหรับปืนลูกซอง เป็นการแยกส่วนระหว่างดินขับกับไพรเมอร์จุดระเบิดส่วนท้าย 20 ปีต่อมาในปี 1832 คาซิเมียร์ เลฟอร์เชอร์ ได้พัฒนาเทคโนโลยีเข็มแทงชนวนขึ้นมา โดยเข็มแทงชนวนนี้ไม่ได้อยู่ในตัวปืน แต่อยู่ในส่วนจานท้ายของตัวกระสุน ทำให้กลายเป็นกระสุนปืนที่มีเข็มแทงชนวนอยู่ในตัว โดยจะบรรจุจากท้ายลำกล้อง และในอีก 13 ปีต่อมาในปี 1845 ในฝรั่งเศส นิโคลัส โฟลเบิร์ก ได้พัฒนากระสุนปืน.22 BB Cap หรือที่เรียกชื่อว่า 6 มิลลิเมตรโฟลเบิร์ก โดยเป็นการรวมตัวจุดระเบิด ดินขับและหัวกระสุนเข้าด้วยกัน และไม่มีเข็มแทงชนวนของกระสุนยื่นออกมา แต่มีพลังงานเทียบเท่ากับปืนอัดลมขนาด.22 เรียกได้ว่ามันเป็นบรรพบุรุษของ.22 ที่เราเห็นและใช้กันในปัจจุบัน ปลอกกระสุนโฟลเบิร์กยังเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาปลอกกระสุนโลหะ rimfire ตัวแรกของอเมริกา.22 rimfire เปิดตัวในปี 1857 โดย Smith & Wesson มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้คู่กับ Smith & Wesson Model 1 ปืนกระบอกแรกของ Smith & Wesson ปืนที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้เป็นปืนป้องกันตัว ใช้งานคู่กับกระสุน.22 rimfire ขนาด 24 เกรน ซึ่งมีดินขับอยู่ประมาณ 4 เกรน มันกลายเป็นปืนพกที่ประสบความสำเร็จที่สุดในขณะนั้น ในปี 1871 .22 Long ได้ทำการเปิดตัวโดยเพิ่มขนาดดินขับ จากเดิม 4 เกรนเป็น 5 เกรน และในปี 1880 ก็ได้มีการเปิดตัวกระสุน.22 Extra Long ที่มีดินขับเพิ่มเป็น 6 เกรน ทำให้ตัวกระสุน rimfire ที่เปิดตัวคู่กับ Smith & Wesson Model 1 ถูกเรียกว่า.22 Short ในเวลาต่อมา โดยกระสุน.22 Short นี้ ปัจจุบันยังถูกผลิตและใช้อยู่ โดยถูกระบุว่าเป็นกระสุน.22 ที่เก่าแก่ที่สุดในเชิงพาณิชย์ในปัจจุบัน ต่อมาในปี 1887 บริษัท J. Stevens Arms and Tool ก็ได้สร้างกระสุน.22 ที่จะกลายเป็นกระสุนที่เป็นที่นิยมที่สุด นั่นคือ.22 Long Rifle หรือ.22 LR มันมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับ.22 Extra Long แต่มีขนาดกระสุนที่เล็กกว่า ถูกปรับปรุงให้ใช้ดินขับที่มีควันน้อยทำให้ประสิทธิภาพการยิงดียิ่งขึ้น ตัวกระสุนมีแรงถีบที่ต่ำและราคาที่ย่อมเยา ทำให้ตัวมันเป็นกระสุนที่เข้าถึงได้ง่าย ทำให้มันเป็นที่นิยมในกิจกรรมยิงปืนทุกประเภท หากพูดถึงกระสุน.22 แล้วยังคงมีกระสุน.22 อีกประเภทหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้.22 WMR หรือ.22 Winchester Magnum Rifle หรือ.22 Magnum พัฒนาขึ้นมาโดย Winchester ในปี 1959 โดยใช้หัวกระสุนน้ำหนักขนาด 30 เกรนถึง 50 เกรน มีความเร็วตั้งแต่ 1,530 ถึง 2,200 ฟุตต่อวินาที มีความรุนแรงมากขึ้นและระยะที่ไกลขึ้น มันมีพลังงานมากกว่า.22 LR ขนาด 40 เกรนถึง 50% โดยมีแรงดันในรังเพลิงมากถึง 24,000 psi ถูกสร้างมาเพื่อใช้กับปืนที่มีเกลียวลำกล้องอัตราการหมุน 1:16 หมายถึงเกลียวลำกล้องหมุนครบ1รอบในระยะ 16 นิ้ว กระสุน.22 LR มีอยู่ด้วยกันหลายประเภท โดยแต่ละประเภทจะมีความเร็วที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับชนิดของดินขับ และมีน้ำหนักของหัวกระสุนและแบบของหัวกระสุนที่ไม่เหมือนกันจำแนกตามลักษณะการใช้งานดังนี้ Jacket Hollow Point นิยมใช้ตัวย่อ JPH คำว่า Jacket หมายถึงถูกหุ้มด้วยปลอกโลหะ เช่นทองแดง นำมาหุ้มหัวกระสุนตะกั่วเอาไว้ ส่วน Hollow Point หมายถึงการเจาะรูที่หัวกระสุนเอาไว้ตรงกลาง Jacket Hollow Point หมายถึง หัวกระสุนที่มีการหุ้มโลหะและเจาะรูไว้ตรงกลาง การหุ้มทองแดงไว้ที่หัวกระสุนจะทำให้หัวกระสุนแข็งมากขึ้น จะทำให้มีอำนาจการทะลุทะลวงสูงมากขึ้น ต่อมาคือกระสุน Hollow Point คือจะเป็นกระสุนที่มีรูที่หัวอย่างเดียวไม่ถูกหุ้มด้วยโลหะ รูที่หัวกระสุนจะสะสมอากาศก่อนกระทบเป้าหมาย ทำให้เกิดแรงปะทะที่สูงมากขึ้น แต่จะมีอำนาจการทะลุทะลวงน้อยลงจากการต้านของอากาศ ต่อมาคือกระสุน Solid Point หรือ Lead Round Noise นิยมย่อ LRN เป็นกระสุนหัวเกลี้ยงตะกั่วล้วน หัวกระสุนจะมนกว่าแหวกอากาศได้ดีกว่าแบบ Hollow Point ดังนั้นแรงปะทะก็จะน้อยลง แต่อำนาจการทะลวงเนื้อเยื่อจะมากขึ้น และ Jacket Solid Point มันจะเป็นกระสุนเกลี้ยงที่ถูกเคลือบด้วยทองแดง จะมีอำนาจการทะลุทะลวงที่ดีกว่า Lead Round Noise ธรรมดา เพราะมันมีหัวที่แข็งกว่าจากการถูกเคลือบด้วยทองแดง และแบบสุดท้าย Small Shot Shell หรือกระสุนลูกปรายบรรจุตะกั่วเล็กๆเอาไว้ภายในหัวกระสุน เมื่อทำการยิงออกไปจะพ่นกระสุนเล็กๆเป็นวิถี เหมาะไว้กำจัดสัตว์รบกวนเล็กๆที่เข้ามาในระยะใกล้ ต่อไปจะเป็นการจำแนกกระสุน.22 LR โดยแบ่งจากความเร็วของหัวกระสุน หนึ่งคือกระสุนแบบ subsonic หรือที่เรียกกันว่ากระสุนความเร็วต่ำกว่าเสียง น้ำหนักหัวกระสุนจะอยู่ตั้งแต่ 46-61 เกรน เป็นกระสุนความเร็วต่ำ โดยมีความเร็วหัวกระสุนต่ำกว่า 1,080 ฟุตต่อวินาที หรือ 330 เมตรต่อวินาที ต่อมากระสุน Standard Velocity เป็นกระสุนที่เราพบเจอกันบ่อยที่สุด มีความเร็วกระสุนอยู่ที่ 1,125 ฟุตต่อวินาที หรือ 343 เมตรต่อวินาที น้ำหนักกระสุนจะอยู่ที่ 40 เกรน ต่อมาคือกระสุน High Velocity ที่มีความเร็วสูงตั้งแต่ 1,200 ฟุตต่อวินาทีถึง 1,300 ฟุตต่อวินาที และมีน้ำหนักหัวกระสุนอยู่ที่ 40 เกรนที่แบบปกติ และ Hollow Point อยู่ที่ 36 เกรน และแบบสุดท้าย Hyper Velocity มีความเร็วกระสุนตั้งแต่ 1,400 ฟุตต่อวินาทีขึ้นไป ถึง 1,800 ฟุตต่อวินาที โดยจะมีน้ำหนักกระสุนอยู่ที่ 30-32 เกรน ที่เห็นกันบ่อยๆก็จะเป็น CCI Stinger ต่อมาคือคำถามที่มักมีการถามกันในชาวจุด22 คำถามก็คือทำไมปืนกระสุนจุด22 ถึงถูกเรียกว่าปืนลูกกรด โดยคำตอบก็คือเนื่องจากเชื้อปะทุที่ใช้กับกระสุนจุด22 LR เป็นสารประกอบทางเคมีที่เตรียมขึ้นจากกรดของไซยาไนด์แล้วนำไปผสมกับสารอื่นๆ เพื่อให้เกิดการสะเทินหรือการเป็นกลาง ช่วยไม่ให้เกิดการขึ้นสนิมภายในลำกล้อง จากการทำปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเนื้อโลหะของลำกล้อง ดังนั้นคำว่าลูกกรดจึงเป็นการเรียกเพื่อให้ทราบถึงที่มาของเชื้อปะทุที่ใช้ในกระสุนชนวนริมชนิดนี้ แม้ว่าในปัจจุบัน วิวัฒนาการการผลิตเชื้อปะทุจะก้าวหน้าไปมากและเลิกใช้สารประกอบจากกรดไซยาไนด์แล้วก็ตาม แต่ผู้ใช้งานกระสุนปืนจุด22 ก็ยังคงเรียกกันอย่างติดปากว่ากระสุนลูกกรดอยู่มาจนถึงปัจจุบัน แล้วเรื่องราวของกระสุนจุด22 ก็จบลงประมาณนี้ครับ ไปก่อนครับ หากท่านชอบคลิปของเราหรือต้องการสนับสนุนช่องหรือค่ากระสุน ให้ท่านกดติดตามหรือกดถูกใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในการลงครั้งต่อๆไปรีวิวของท่านจะเป็นกำลังใจให้เราผลิตคลิปต่อไปได้ ขอบคุณมากครับ